สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้น รวมถึงศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ด้วยนะคะ ทั้งยังเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารกิจกรรมต่างๆในกลุ่มลูกศิษย์ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าด้วยค่ะ
นะก็เป็นอันประชาสัมพันธ์วันนี้เอานิดหน่อยนะวันนี้เมื่อวานประชาสัมพันธ์ซะเยอะเลยไม่มีวิชาการวันนี้ก็จะเน้นเรื่องวิชาการนะ
ค่ะ
วันนี้สรุปคร่าวๆว่าสัปดาห์นี้ปลายสัปดาห์เราจะไปตรวจฮวงจุ้ยกันที่ชลบุรีพัทยา
ค่ะ
นะ2 วันส่วนสัปดาห์ถัดไปมันใกล้กับ สงกรานต์แล้วนะครับเราก็อาจจะทำงานกันช่วงจันทร์อังคารพุธนะ3
สงกรานต์
ปีแล้ว 2-3 วันนี่แหละ ก็เป็นเขตตั้งแต่ อยุธยา
สระบุรี
สระบุรี แล้วก็สีคิ้วโคราชเนี่ยประมาณนี้นะครับเอาบ้านภูเขาเป็น center นะครับ เราก็จะเดินทางกันแถวนี้นะครับ การตรวจฮวงจุ้ยครั้งนี้นะครับก็เป็นการตรวจโดยทีมงานท่านอาจารย์นะครับเราใช้วิชาพื้นฐานในการแก้ไขปัญหาให้ท่านนะครับ คือเหมือนกับยังไงดีล่ะเราเรียกว่าพวกเราเป็น ER
ER
ทีมแพทย์ฉุกเฉิน
ฉุกเฉิน <laughs> โอเค ทีมกู้ภัย
นะ หมอใหญ่ยังพักรักษาตัวอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เอาหมอน้อยไปก่อนนะครับเอาหมอน้อยเนี่ยก็อย่างน้อยคือไม่ตายนะ รอดปลอดภัยนะครับแล้วก็อยู่ได้ ในสถานการณ์ที่มันวิกฤตเนี่ยนะครับถ้าใครมีปัญหาหรือว่าใครอยากจะให้ท่านอาจารย์ไปตรวจ
ค่ะ
โดยใช้วิชาความรู้ของท่านอาจารย์นะก็จะมีทีมงานไปเราก็ไปครบทีมเลยนะ
ค่ะ
อะไรนะ Power Ranger นะมี5สี5ธาตุเนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะมีไปแจมบางครั้งถ้าคุณหมอสะดวกนะครับไม่ได้ติดธุระอะไรเรื่องท่านอาจารย์
ค่ะ
คุณหมอก็จะไปเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็จะไปฝึกกับทีมงานด้วยเหมือนกันนะครับ
ก็ใคร ตรวจแล้วนะคะ ได้ผลยังไงก็แจ้งกลับมาได้นะ
อัปเดตแล้วกันนะ
อัปเดตได้ แล้วก็สอบถามปรึกษาได้นะคะ
แล้วก็ หรือว่าใครที่รอนานแล้วเนี่ยอยากจะให้ไปตรวจก่อนเนี่ย
ทนไม่ไหวแล้วนะคะ
ก็ อย่าเพิ่งรอท่านอาจารย์เลยนะเดี๋ยวมันจะตายซะก่อนเนี่ยนะเราเองจะไม่รอดก็ให้ทีมงานไปช่วยก่อนแล้วกันอย่างน้อยทีมงานไม่ไล่ออกนะทีมงานจะแก้ไขให้ดีที่สุด
ใช่ คือโด ยวิชาพื้นฐานของท่านอาจารย์เนี่ย เราบอกเลยว่า
ยังไงก็ดีขึ้น
ขอแค่เราปรับพื้นฐานนะคะ ยังไงก็ดีขึ้น
ใช่
เพียงแต่อาจจะแบบว่าไม่ได้ปรื๊ดปราดถึงหรือว่าถึงขั้นที่จะแบบว่าอุ้ยพลิกชีวิตกันขนาดนั้น แต่รับรองว่ายังไงดีขึ้นแน่นอน
ดีขึ้นแน่นอน
ปัญหาที่คุณประสบเนี่ยมันก็จะค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ใช่ หรือบางคนที่มีศักยภาพไม่เยอะนะบางครั้งแค่พลิกนิดเดียวเนี่ยเขาก็สามารถไปได้เลย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
นะ อันนี้ก็ทีมงานก็จะไปช่วยตรวจให้นะครับสัปดาห์ถัดไป
สัปดาห์ถัดไปก็จะเป็นวันที่8นะคะ วันจันทร์ที่8เป็นวันหยุดนะ
ประมาณนั้น
ถ้าจำไม่ผิดอะค่ะ
8 9 10 ประมาณนี้นะแล้วก็
8 9 10 ช่วงจันทร์อังคารพุธใช่ไหมคะ เพราะว่า
ใช่ใช่
11 12 ก็หลายคนก็น่าจะเริ่มเดินทางแล้วนะ
เริ่มเดินทางใช่หลังจากนั้นสัปดาห์ถัดไปเนี่ยป๋าคิดว่าจะลงไปทางใต้นะครับก็เริ่มตั้งแต่
สัปดาห์ห
หลังจากสงกรานต์ไปนะครับก็ตรงประมาณราชบุรีนครปฐมกาญจนบุรีอะไรประมาณนี้ที่มีค้างกันอยู่แล้วก็
ลังสงกรานต์ไปแล้ว
ตามคิวมาสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะ
นึกถึง นึก นึกถึงนึกถึงนึกถึงเกาะนึกถึงใครสักคนที่บอกว่าเมื่อไหร่จะลงเกาะสักทีเลยนะคะโอ้
มีนี่มีเยอะเลยย่างกุ้งก็รอให้ไป
ย ย่างกุ้งเหรอ
ลาวก็มี
อ่ะป่าป่าป่า
นะทั้งพม่าทั้งลาวเลย
ค่ะ
อ้าวทีมงานก็จะไปช่วยอันนี้สนใจนะครับแอดไลน์มานะครับที่ต่างจังหวัดนะเฉพาะต่างจังหวัดเนี่ยไลน์ดีป๋า 0622879935 0622879935 ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้มาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ การเตรียมตัวค่าใช้จ่ายทุกอย่างก็ มาคุยกันแล้วมาคุยกันแล้วกันอันนี้ก็ประชาสัมพันธ์กันให้ทราบอ่ะสำหรับวันนี้เราเข้าเรื่องวิชาการเลยกัน
อืม อุ้ยเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะเห็นภาพข้างหลังนี้ไหมคะ
อ่ะ อืม
ธนบัตรใส่กรอบสีทอง
อืม
มีคนถามว่า ทำไมใช้เคล็ดนี้ได้ด้วยเหรอ
อืม
แล้วก็เคล็ดนี้เพื่ออะไรนะคะก็ท่านอาจารย์ก็เขียนไว้ในหนังสือเช่นเดียวกันนะ
อืม
ส่วนใหญ่ คือบอกเลยว่าเคล็ดใดๆที่ท่านอาจารย์ใช้เนี่ยท่านอาจารย์มีบันทึกไว้ทั้งหมดนะคะ
อืม อืม
ท่านอาจารย์เขียนไว้ว่าการนำธนบัตรใส่กรอบสีทองและติดไว้ภายในห้องทำงาน
อืม
ให้อยู่ในตำแหน่งที่มีโอกาสมองเห็นได้ง่าย
อืม
และบ่อยจะช่วยกระตุ้นภาวะการเงินและความมั่งคั่งให้ดีขึ้น
อืม
คำว่าธนบัตรในที่นี้ก็ไม่ได้จำกัดนะคะ ว่าจะธนบัตรชาติไหนอะไรแล้วก็
เราไม่ได้ดูที่มูลค่าธนบัตรนะครับเราดู
ใส่ เราดูที่ความเป็นธนบัตรนะคะเช่นธนบัตรที่ระลึกก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ
อ่า ก็ได้ หรือถ้าบางครั้งนะที่เราจะเน้นเนี่ยนะครับก็คืออย่างเช่นถ้าอาจารย์เคยให้แจกให้พวกเราเนี่ยนะ
ธนบัตรเลขเรียง
เลขเรียงที่เป็นเลขตองเนี่ยนะ
ใช่
ตั้งแต่ตอง 1 ถึง
1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 แบบนี้เลย
ถึง 99 อันนี้ก็ใช้ได้
ตองนะคะ
หรือธนบัตรที่มีศูนย์เยอะ
มีศูนย์เยอะๆ
ๆ
ทำไมอะ
พวกเงินที่มัน
อะไรคะ อ๋อโอเคแบบว่าจำนวนหลักร้อยล้านพันล้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออ นั่นแหละอย่างเอาเหรียญหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ดูเหมือนน้อยหนึ่งเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยอย่างที่ท่านอาจารย์เคยทำเคล็ดนะถ้าใครเคยไปเที่ยวที่รีสอร์ทของชื่อว่าภูเขาที่บ้านบัวเนี่ย
ก็ได้เหมือนกัน เออโอเค ค่ะ 10 ล้าน
ไม่ใช่สิบล้าน trillion
อ่ะ trillion trillion
100 trillion
โอเค
ประมาณหมื่นล้านใบหนึ่งอะนะแต่ว่าถ้ามูลค่าจริงก็ซื้อไข่ไก่ได้ใบหนึ่ง
ค่ะ <laughs> โอเค
นะแต่ว่าเอาให้ดูตัวเลข
คือสร้างพลังจิตวิทยาสร้างพลังดึงดูดแบบหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะอย่างเช่นข้างหลังเนี่ยก็คืออันนี้เนี่ย
อืม อันนี้เป็นธนบัตรที่ระลึก
ใช่
นะที่บ้านภูเขาก็มีเหมือนกันนะครับเป็นธนบัตรที่ไม่ได้ตัด
ค่ะ อืม
นะครับเขาจะดึงออกมา
คือมาจากเครื่องพิมพ์จริงๆนะคะ
จากกอง มาจากเครื่องพิมพ์จริงๆใช้ได้จริงๆแต่ว่าไม่ได้ตัดเป็นใบๆ
อืม ค่ะ
นะครับมาแบบเป็น เขาเรียกอะไร เป็นแผ่นๆแบบนี้เลยนะแล้วก็เอามาใส่กรอบนี้
อื ม ค่ะ
ที่เห็นไหมเราจะสังเกตนะ ที่ไหนมีขายอ่ะ
Museum อเมริกา
มิวเซียมอเมริกามีฮ่องกง
อ๋อสิงคโปร์
เมืองจีน
อืม
นะที่สิงคโปร์มีนะครับ
อืม
ที่ไต้หวันก็มีนะ
นี่ เน้น
เห็นไหมประเทศที่เขาทำฮวงจุ้ยอ่ะที่เขารู้จักฮวงจุ้ย
แสดงว่า ใช่เขาจะ ทำอย่างเข้มข้นนะคะ
ใช่
และอีกเรื่องหนึ่งเลยการนำธนบัตรใส่กรอบสีทอง และติดไว้ในห้องครัวให้อยู่ในตำแหน่งที่อยู่ใกล้กับเตา
อืม
จะช่วยเพิ่มพลังความมั่งคั่งให้กับบ้านเรือนเช่นเดียวกัน
อืม
ก็สองข้อนี้ก็พอแล้วนะคะสองข้อนี้ก็ทำได้เยอะแล้วเพราะว่าธนบัตรอย่างที่บ้านเรานะบางคนเนี่ยก็ทำธนบัตร5สีเลยนะคะเรียงตั้งแต่สีเขียวสีฟ้าสีแดง
อืม ใช่
สีม่วงแล้วก็สีเทาสีน้ำตาลนะ
อ่า คือมันใช้ได้หลากหลายมากนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับ
ใช่ ค่ะ หรือจะเป็นสีแดง9ใบอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ใส่กรอบสีทองไว้ติดไว้ใกล้ๆกับเตานะคะก็เพิ่มความมั่งคั่งได้เช่นเดียวกัน
อ่า ถูก มีอยู่สองข้ออ่ะสมมติอย่างอีกอันหนึ่งคือถ้าสมมติถ้าโต๊ะทำงานเราเป็นกระจก
ค่ะ
เราก็สามารถทำเป็นแผ่นรองเขียนได้ โดยการที่ใช้ธนบัตรเนี่ยเรียงเหมือนคนจีนโบราณเนี่ยเขาชอบเก็บแบงค์แปลกๆ
อืม ค่ะ อ๋ออ่าแล้วเขาก็วางไว้เต็มไปหมดเลยนะคะ
เอาไว้ในโต๊ะทำงาน โต๊ะเคาน์เตอร์ เขาจะวางที่เคาน์เตอร์เนี่ยที่เป็นโต๊ะคิดตังค์เขาเนี่ยนะเขาก็จะเก็บไว้สะสม
อืม
อันนั้นก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่เก็บได้เรื่องความมั่งคั่งร่ำรวยนะ
ค่ะ
หรือเอาไปใส่ชามรับทรัพย์เรา
อืม
นะสมมติถ้าเรามีชามรับทรัพย์มันไม่จำเป็นต้องเป็นเหรียญนะเป็นธนบัตรจากที่เห้ลือจากที่เราไปช้อปปิ้ง
ก็ได ไปเที่ยวมาอืม
ที่ต่างประเทศไปเที่ยวมาเป็นธนบัตรที่วาไรตี้
คือ
หลากหลาย
คือเวลาเรามีธนบัตรต่างชาตินะคะอยู่ในเซฟก็ดีนะคะเก็บไว้ในซองอั่งเปาหรือว่าวางไว้ในชามรับทรัพย์ก็ดีหรือว่าวางไว้ใต้ฟูกก็ดีเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
คือจะเป็นลักษณะของการดึงดูดพลังการเงินทั่วทุกมุมโลก
อืม
เข้ามาหาเราเช่นเดียวกันนะคะแสดงว่า
ใช่เนี่ย ก็ที่
อย่างน้อยที่สุดใครเขาเรียกว่าอะไรนะเงินเงินไม่จำกัดเส้นทางอืม
ถูกเงินมาจากทุกสกุลนะครับเช่นใน
ค่ะ
ห้องทองคำที่บ้านท่านอาจารย์ที่เราใช้เป็นแซกีประจำตระกูลท่านอาจารย์เนี่ยนะครับแซกีห้องทองคำเนี่ยก็จะมีแผ่นหินอันหนึ่งซึ่งแกะสลักเป็นรูปเหรียญของ
ค่ะ อืมอืม อืม
ทุกๆชาติเลย
อ๋อ
ที่นึกได้
อ๋อนึกออกได้ละค่ะ
อันนั้นน่ะก็คือหมายถึงว่าเงินทั้งหมดน่ะก็จะมารวมกันอยู่
แล้ว ในสกุลในทุกโลก
ทุกโลก
เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ทุกประเทศ
ประเทศในโลก
ในโลกนี้นะคะ
ก็จะมาอันนี้เป็นผลงานชิ้นหนึ่งนะครับที่ถ้ามุดสมัยก่อนเนี่ย รุ่นที่เราป๋ากับก้อยหรือว่าถ้าอาจารย์เคยพาไปทัวร์ที่มาเก๊าเราจะเห็น
อืม
นะครับที่ ในคาสิโนถ้าหน้าทางเข้าเขาจะมีเป็นแท่งทองคำ แล้วก็เป็นรูปเหรียญ
อืม
นานาชาติเหล่านี้ เอาไว้เพื่อดึงดูดความมั่งคั่งจากทั่วโลกเข้ามา
อืม
เอ็นี่ได้ข่าวว่าแถวแถวบ้านเรานี่กำลังจะเริ่มมีคาสิโนแล้วนะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวเราจะต้องดูที่ว่า มัน ทำฮวงจุ้ยเปล่า
<laughs>
อ้าวนะวันนี้ให้ข้อมูลแค่นี้
คือ เอาสั้นๆง่ายๆนะคะจริงๆแล้วเนี่ยแล้ว
อืม
เท่าที่ฟังข่าวแว่วมาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่แน่ว่าช่วงวันเกิดท่านอาจารย์นะคะวันคล้ายวันเกิดท่านอาจารย์เนี่ย
อืม อืม
จะมีโปรโมชั่นสำหรับแซกีที่ห้องทองคำ
นั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ
เดี๋ยวค่อยติดตามข่าวกันนะ
อ่า อ้าวงั้นวันนี้เราสองคนลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ